จะให้ฟรีเขาก็จะมีอุปกรณ์แจกให้อยู่แล้วครับ
แต่คือคนไข้ต้องไปตรวจก่อน
ต้องไปตรวจก่อนพื้นฐานก็ต้องไปตรวจแต่ไง
อันนี้
ผมไม่ได้ดู
ก็มีกำลังใจ
อืมครับ
คิดถึงคนไข้แบบที่เอ็นดูเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาถามว่าเหนื่อยไหม ก็ออกมาเขาก็อารมณ์ชมนั่นแหละ
อ๋อได้ครับ
มีแต่คนชม
ครับ มีวันนั้น
ก็เลยเลื่อนผ่านไปเห็น
ผมว่ามันพอทำเสร็จปุ๊บพอ เริ่มทำไปไปทำให้แบบหลายๆคนที่เขาคิดเขากำลังจะทำอยู่กับที่กำลังตัดสินใจอยู่ลงมือทำก็เยอะนะถ้าอ่านจากคอมเมนต์ที่เราเห็นเนาะ
อืม อืม
โอ้มันก็
วันนั้นเคสคุณลุงมาด้วยอาการอะไรคะ
คุณลุงมาด้วยการผื่นแพ้คัน ตามตัว
อืม
ก็นั่งอยู่พอดีคุยธุระอยู่เสร็จแล้วก็เลยถามแกว่าแกเอาอะไรแกก็บอกว่าอะไรนะ
อ๋อเหมือนไม่ได้ยินอ๋อ
แกก็อะไรนะอะไรนะอย่างเงี้ยเราไม่ได้ยินเราก็พูดเสียงดังขึ้นก็จนตะโกนคุยกันแกอ๋อเอาอันนี้
อืม
ก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์กับคุยเคาน์เตอร์คุยเสียงเบากับแกแกก็ไม่ได้ยินก็เลยสันนิษฐานว่าแกน่าจะมีปัญหาเรื่องการได้ยิน
อืม
ครับก็ถามว่ามีปัญหาเหรอแกก็บอกว่าไป
อืม
เป็นผู้พิการทางหู
อืม
ก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วตรวจเช็คเรียบร้อยแต่ไปตรวจนานมากแล้วแล้วก็ถามว่ามีอุปกรณ์ช่วยฟังไหมรู้สึกว่าแกบอกว่าเคยยืมเพื่อนมาแล้วก็คืนเพื่อนไปแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีอุปกรณ์ใช้แต่เรื่องของกระบวนการรักษาต่อที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำไปแหละแต่ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคนไข้เนาะเขาจะดูแลตัวเอง
อืม
ก็ เลยถามว่าข้ามถนนนั่นได้ยินเสียงแตรไหมคนไข้ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงแตรงั้นเนี่ยข้ามแล้วกังวลไหมเขาก็กังวลคนไข้ก็กังวลเพราะว่าเวลารถผ่านไปผ่านมาเร็วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อืม อืม
เราเห็นอย่างนั้นเราก็รู้สึกโอเคงั้นอาจจะช่วยแกในเรื่องของการดูแล ความปลอดภัยแกถ้าแกมีหูฟังสักอันหนึ่งเวลาแกเดินข้ามถนนไปมาแกจะได้ปลอดภัยหน่อยก็เลยเชิญแกมานั่งแล้วก็ให้แก
อืม
แต่ก็อุปกรณ์เสร็จสรรพแกก็ถามขึ้นมาว่าไม่มีตังค์
อืม
เหมือนทุกครั้งเลยครับคือใจเราตั้งใจจะให้อยู่แล้วแหละแต่ก็อาจจะยังไม่ได้บอกแกไปพอแกบอกไม่มีเงินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามอบให้
อืม
ไว้แกไว้ใช้แกก็บอกอีกนะ ขอจ่ายตังค์ไม่เอายังไงก็ไม่เอาฟรี
อืม
รู้สึกเกรงใจที่ร้านก็เลยตามในคลิปอะครับก็เลยขอ20 บาท
อืมแล้วคุณลุงได้พูดอะไรหลังจากที่ให้มอบให้ไหมคะ
ก็ พอให้เสร็จแกก็อวยพรเนาะอวยพรตามผู้ใหญ่อวยพรเด็กครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
กิจการประมาณนั้นครับเล็กๆน้อยๆให้เราแค่นี้เราก็ดีใจแหละ
อืม อื
เสร็จแล้วก็เลยมอบให้แกแล้วก็
ม
ส่งให้แกกลับบ้านก็บอกว่าถ้าแกมีปัญหาเรื่องถ่านเรื่องอะไรก็มาปรึกษาที่ร้านทางร้านดูให้เพราะเดี๋ยวพอระยะยาวพวกนี้มันจะมีถ่านเดี๋ยวอาจจะหมดไป
อืม
นะครับก็เดี๋ยวถ้าแกมาอีกทีนึงก็เดี๋ยวอาจจะถามแกนึงว่าใช้เป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ได้ครับก็เป็นความภูมิใจแหละที่อย่างน้อยก็ได้ช่วยคุณตาคนหนึ่งให้เวลาเดินข้ามถนนก็ไม่ต้องระวังไม่ใช่ไม่ต้องระวัง เดินข้ามถนนก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้น
อืมได้ยินได้ยิน
ใช่ครับ
ก็เหมือนเรามอบ
มากขึ้น
การได้ยินให้เขา
ครับประมาณนั้นก็มอบการ
อื ม
ได้ยินให้เขาแบบสามารถกลับมาได้ยินแต่ถามว่าได้ยินแหละแต่พอดีถ้าเสียงมันเบาจังหวะที่บีบแตรแล้วระยะทางเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงเนาะใช่ครับเพราะผมก็ว่า
อืม
ถ้ามีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันก็อาจจะไม่คุ้มเอา
อืมคุณวิสัทพอจะมีคำแนะนำสำหรับคนที่
ใช่ครับ
มีอาการแบบนี้แต่ว่าเขาไม่มีงบพอที่จะมาซื้อแบบนี้ไหมคะ
ครับ จริงๆการรักษาตามโรงพยาบาลเนี่ยคืออันนี้เป็นพื้นฐานของการเข้าใช้สิทธิ์ตามรักษาตามโรงพยาบาลอยู่แล้วในเรื่องถ้าเราเริ่มมีปัญหาเรื่องการได้ยินหรืออาจจะมีอาการเสียงในหูดังในระดับหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะกระทบต่อการใช้ชีวิตเนี่ยเราสามารถไป ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจทำการรักษาได้ถ้าทางคุณหมอหรือทางโรงพยาบาลเขาประเมินแล้วว่าคนไข้มีความเสี่ยงในการได้ยินแล้วอาจจำเป็นที่จะต้องใช้หูฟังซึ่งในส่วนตรงนั้นนะคือในส่วนของโรงพยาบาลเขามีงบประมาณอยู่แล้วในการให้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
อืมอืม
ในการดูแลคนไข้ไปก็สามารถไปติดต่อที่โรงพยาบาลได้ นะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปนานแล้วตอนนี้คือ
อืม
ไม่มีอุปกรณ์ใช้แล้วจริงๆก็สามารถกลับไปคุยกับที่โรงพยาบาลใหม่ได้อีกทีนะเพราะว่าการรักษาตัวนี้รักษาระยะยาวแล้วเพราะลักษณะของโรคประสาทหูเสื่อมอะ
อืม
เสื่อมแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้แล้วเนาะมันก็จะเสื่อมไปตลอดเรื่อยๆใช่ครับ
อืม อื ม
ก็แนะนำถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ก็ให้กลับไปที่โรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆมันอาจจะอันตรายร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดครับ
อืม อื
ใช่แต่ถ้าในกรณีหูหนวกไปเลยไม่ได้ยินในเนี้ยอุปกรณ์พวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้
ม อืม
ใช่ครับ
คุณเภสัชอยากจะพอดีมันมีคอมเมนต์แบบว่า
อืมอืม
มีอยากจะมาหาคุณเภสัชที่นี่อยากจะมาช่วย
อ๋อ
<laughs> อยากจะมาช่วยบริจาคสักเล็กสักน้อยเอาของมาบริจาคอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกทางได้ไหมคะว่า
จริงๆถ้าอยากจะฝากบอกคือผมว่าการเริ่มบริจาคของหรือการทำความดีจริงๆไม่จำเป็นต้องร้านผมก็ได้เนาะ
อืม อืม อืม
เอาใกล้ๆตัวก็ได้สมมติว่าถ้าเราเห็นคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเรามีต้องใช้อุปกรณ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง เดินตรงเข้าไปหาเลยซื้ออุปกรณ์ให้เขาไปเลยถ้าเขาดูแล้วมีความจำเป็นนะก็ให้เขาไปเลย
อืม
ไม่ต้องมาที่ร้านก็ถ้าที่ร้านก็ดีครับทางร้านก็อาจจะมีเคสค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าทางร้านเป็นร้านขายยาเนอะก็จะมีคนไข้มาสอบถามเยอะแต่การทำพวกนี้จริงๆเราสามารถทำเองได้เลยโดยที่ ไม่ต้องผ่านตัวกลาง
อืม
ถ้าเราเห็นว่าใครลำบากการที่เข้าไปช่วยเหลือเขาเลยผมว่าก็จะดีกว่าก็เป็นทางตรงได้เลยเงี้ยน่าจะดีที่สุดครับ
อืม อืม
โรคเนี้ยมันเกิดขึ้นมายังไงอะครับ
อืม
คือในเรื่องของประสาทหูเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ มันมีหลายสาเหตุเนาะอาจจะเกิดจากการที่เป็นเสื่อมตามสภาวะวัยอายุเยอะขึ้นก็จะเสื่อมได้ข้อสองก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราใช้หู ค่อนข้างเยอะอาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องดนตรีหรือเสียงดังมากเกินไปอยู่ในโรงกลึงอยู่ในสถานที่ที่ต้องใช้เสียงดังมากๆการฟังซาเบลเปิดเสียงดังเป็นระยะเวลานานๆก็อาจจะทำให้เกิดอาการเสื่อมได้นั้นอาจจะเกิดจากร่างกายของคนไข้เองหรืออาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันหรืองานที่ทำก็ได้ครับ
อืม อืม อืมมีการป้องกันไหมคะ
ป้องกันก็คือ
หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเงี้ย
ถ้าหลีกเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงการที่อยู่ในเสียงสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงดังมากเกินไปเป็นระยะเวลานานแต่ในเรื่องของการเสื่อมของสภาพหูเนี่ย
อืม
มันบางทีก็อาจจะหลีกเลี่ยงยากเพราะก็เป็นตามวัยของคนไข้ตามปกตินะครับแต่ถ้าดีสุดคือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในที่เสียงดังมากเกินไปเราอาจจะต้องพยายามลดเสียงที่จะเข้าไปสู่ในร่างกายเราให้น้อยลงหน่อยก็จะพอช่วยได้
อืม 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 โอเค
ใช่ครับ